234บารมีบอนสวัสดีครับ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร 0649310997 อันนี้ไม่ใช่หน้าฝนอันนี้ไม่ใช่หน้าหนาวอันนี้ไม่ใช่หน้าร้อนแต่อันนี้น่ารักหันแน่สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันจากพี่ๆค่าจะส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีและจะมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ 0649310997 จ้ารบกวนพี่ๆที่เพิ่งจะ add ไลน์ครั้งแรกรบกวนโทรมาก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะไม่เห็นข้อความนะครับผมจะทักมาเนาะ มาจากพี่บอนด่างบอนป้ายสวยๆหลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดเปรี้ยงๆครั้งนี้ผมว่าฝนตกเทจัดหนักอีกแล้ว มาครับต้นนี้เริ่มกันที่ดาราครับพี่หนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งในไม้ประกวดแล้วกันชั้นเลิศไม่ติด1ใน2ใน3ก็ได้ชมเชยจ้ะไม้ฟอร์มสวยใบแข็งก้านแข็งแบบ ทรงใบดีจัดดารานพรัตน์สวยอมตะตลอดกาลต้นที่1จ้ะ ติด tag number ให้เรียบร้อยครับพี่ดาราป้ายลึกป้ายสวยกระถาง6นิ้ว450จ้ะพี่ต้นที่1เนาะดารานพรัตน์ ต้นที่1ป้ายสวยกระถาง6นิ้ว450 บาทจ้านี่ด้านข้างนะพี่โซ่ทรงองค์เอวสวยทีเดียวนี่หนึ่งในไม้ประกวดที่ใครๆก็เรียนประกวดดารานพรัตน์ครับพี่ นี่ เดินสายผมบอกเลยดาราติดทุกสนามจริงๆติดทุกสนามต้นที่1นะจ๊ะต้นที่1ครับพี่ดารานพรัตน์ ต้นที่2คัดแต่หน้าสวยเลยครับพี่เอาแต่หน้าสวยป้ายลึกให้เลยต้นที่2 450ใช่ไหมครับพี่กระถาง6นิ้วดารานพรัตน์ต้นที่2ป้ายลึก สวยแจ่มสะดุดตาเตะตาใครบ้างเอ่ย ต้นที่2ครับผม ดารานพรัตน์ป้ายลึกต้นที่ 3จ้าโอ้ยอันนี้มีหลอดใหม่มาด้วยผมบอกเลยว่าหลอดแจ่มแน่นอนต้นนี้ หลอดสวยแจ่มอนาคตไกลจ้ะพี่ดารานพรัตน์ ป้ายลึกป้ายสวยๆจากกระถาง6นิ้วต้นที่3 450เช่นกันจ้า450ต้นเนาะดารานพรัตน์ป้ายลึกต้นที่3จัดคัดหน้ามาแบบไหนพี่ดูใบร่างสวยตั้งแต่เกิดนะจ๊ะเกิดมาร้องอูเวอูเวก็สวยเลยครับ นี่สวยตั้งแต่เกิดกระถางที่3จ้าดารานพรัตน์ต้นที่3 450สวยๆจ้าสวยๆจ้า ถัดมาใครไม่เล่นไซส์เล็กผมมีไซส์ใหญ่แบ่งครับพี่น่าจะเหลือ1ต้นแล้วไซส์ใหญ่ดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วไซส์แม่พันธุ์แล้วกันเรียกเป็นดารานพรัตน์ไซส์แม่พันธุ์ครับพี่นี่เลย ต้นเดียววางปึ้งครับพี่เห็นไหมเต็มถาดใหญ่ๆนี่เลยดารานพรัตน์ตัวนี้กระถาง6นิ้ว 1,000 บาทครับพี่ตัวนี้ใครชอบไม้ ไซส์ใหญ่นะพี่ไม่ชอบไซส์เล็กเนาะอันนี้ไซส์ใหญ่ไม้แม่พันธุ์ดารานพรัตน์ 1,000 บาทจ้าหลอดใหม่มาสวยแจ่มจัดเลยผมให้ดูเลย นี่ครับพี่ แดงตัดป้ายออกมาเลยครับพี่แดงป้ายออกมาเลยเห็นไหม เห็นไหมพี่นี่ สวยๆเลยครับพี่สวยๆนี่ใบล่าสุดใบนี้สวยแจ่มไซส์ใหญ่ครับพี่ดารา กระถาง6นิ้ว 1,000 บาทน่าจะหมดรุ่นแล้วมีไซส์ใหญ่เนาะ ไซส์ใหญ่ไม่มีแล้วถ้าใครไม่ชอบไซส์เล็กก็จัดไซส์ใหญ่ไปเลยกระถาง6นิ้ว 1,000 บาท ต้นนี้เลยครับพี่ สวยๆป้ายลึกๆไซส์แม่พันธุ์6นิ้วสวยคุ้มค่าจัดไปครับพี่ มาด้านนี้ด้านนี้มีอะไรบ้างเอ่ย น้องมณีมณีมณี สวยแรงอมตะเช่นกันครับพี่นี่มณีล้อมเพชรหน้าหวานนะจ๊ะหน้าหวานหน้าชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมณีแผงกระถาง6นิ้ว ด้านข้างจ้า450ครับพี่หน้าหวานหวานแบบนี้ ใบใหม่เริ่มเปิด เหลืองทองมาแล้วนะจ๊ะพี่เนาะหน้าชมพูสวยๆต้นนี้เลยสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมณีแผง หน้าหวานครับพี่หวานละมุนนี่หวานตั้งแต่เกิดจ้ะนี่ใบเบี้ยใบร่างยังอยู่เลย สวยๆเลยครับพี่มณีล้อมเพชร หน้าแผง ด่างชมพูสวยๆ450จากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว มณีล้อมเพชร สวยเด็ดจริงๆครับพี่ต้นนี้สวยเด็ดสวยเด็ด ลูกไม้ด่างแดงเป็นลูกไม้ผ่านะครับพี่หน้าสวยเนาะนี่ใครชอบความด่าง สวยๆแบบนี้ลูกไม้ผ่านะครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าเนาะต้นนี้350จากด่างแดงๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ใบนี้ฮาร์ฟครึ่ง ใบนี้ก็ฮาร์ฟครึ่งเกือบจะฮาร์ฟครึ่งเกือบจะฮาร์ฟครึ่งแต่อันนี้ใบนี้ฮาร์ฟครึ่ง ตรงเป๊ะเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาวางไว้เลยนะพี่นี่หลอดใหม่ หลอดใหม่ออกด่างเหลืองแล้วนะพี่ออกมีความด่างเหลืองเนาะขอบใบแดงเนาะต้นนี้ลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่350กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วนี่กระถาง6นิ้ว สวยๆเลยต้นนี้ โตมาสวยมากแนะนำเลยครับพี่ต้นนี้จริงๆโตมาสวยมากจริง ถัดไปไม้ใหญ่กันหน่อยครับพี่ณเมืองนนท์หน้าทอง หน้าทองแบบนี้จะต้นใหญ่ไซส์กระถาง8นิ้วไซส์กระถาง8นิ้วพร้อมหน่อครับพี่พร้อมหน่อเนาะเดี๋ยวให้ดูหน้าแม่ก่อนนี่ ต้นแม่ หน้าทองฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งนี่นะครับพี่ฮาร์ฟครึ่งแบบนี้เลย ต้นแม่อันนี้ใบต้นแม่ใบร่างเนาะเขาจะออกชมพูก่อนพี่ชมพูแล้วก็เริ่ม หัวแก่เริ่มมีสร้างหัวขึ้นมา ก็จะออกเปิดหน้าทองสวยๆแบบนี้นะครับพี่เนี่ยแล้วก็นี่ไงต้นหน่อเนี่ยพี่ หน่อนี่คือหน้าออกทองออกแดงเลยนะพี่สวยสวยสวย สวยแข่งกับแม่เลยเนี่ยใบหน่อเขาละใบใหญ่มากครับพี่เนี่ยผมเอามือสอดให้ใบหน่อ ต้นหน่อหลอดใหม่ก็มาแล้วกระถาง8นิ้วด้านข้างนี่ครับพี่ยกให้ดู นี่8นิ้วใหญ่ๆนะครับ 1,000 บาทจ้ะจัดไป โอ้ ราคานี้ราคากระถาง8ณเมืองนนท์หน้าทองครับพี่ 1,000 บาทสวยคุ้มพร้อมหัวพร้อมหน่อสำหรับใครที่ อยากเลี้ยงไม้ฟอร์มกอนะพี่เนาะฟอร์มกอต้นนี้เลยจ้ะคุ้มๆเดี๋ยวหน่อออกมานี่คือใหญ่บึ้มบั้มใบดกๆเลยจ้ะ ฟอร์มกอแบบทรงประกวดเลยเนาะ น้ำเมืองนนท์ใหญ่กระถาง8นิ้ว 1,000 บาทหน้าทอง สวยๆครับผมสวยๆเลย นี่ใบพี่ห้านิ้วเลย5นิ้วเลยผมจะ <laughs> เมื่อกี้ก็พูดห้ามือแล้วมี2มือ5นิ้ว2มือ10นิ้วอันนี้5นิ้วสอดนะพี่นี่ใบใหญ่มากอ่ะ ต่อไปไม้แยกหน่อครับพี่มณีจันทร์มณีจันทร์นี่กัดเม็ดสีมาแล้วสวยด่างชมพู ด่างขาวเม็ดชมพูครับพี่นี่ใบใหม่เริ่มเปิดเหลืองสวยแล้ว ไม้หน่อมณีจันทร์จ้ะกระถาง6นิ้วไม้แยกหน่อ350ครับพี่ มณีจันทร์ ไม้ใหม่รูปงามนามเพาะไม้แยกหน่อ หน้าสวยละมุนละมุนครับพี่ ไม้แยกหน่อด่างสวยโตไว350มณีจันทร์จ้ามณีจันทร์ ถัดมาเป็นหนุมาน ประสานกายครับพี่ชมพูป้ายเขียว ชมพูป้ายเขียวสวยๆ300 บาทครับกระถาง6 นิ้ว หนุมานประสานกายลิงไม่น้อยน่ารักจะบอกว่าลิงน้อยก็ไม่ได้เพราะลิงใหญ่แล้วกระถาง6 นิ้วนะครับพี่ หนุมานประสานกายตับรามเกียรติ์เนาะ300 บาท ชมพูแป้นสวยๆเลยจ้า ถัดมาตรงนี้เป็นไม้ แยกหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้หน่อ ไม้หน่อ9ทับครับพี่9ทับเนาะ9ทับรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเพราะเรามีถึง9ทับอันน่ะ หน้าด่างแดง และด่างทองในต้นเดียวกันครับพี่นี่ด่างแดง และด่างทองในต้นเดียวกันจ้าเป็นไม้แยกหน่อแล้วพี่ตัวนี้9ทับเนาะหน้าสวยไม้หน่อ250กระถาง6 นิ้วจ้ะ ไม้หน่อ9ทับ สวยโต ตอนโตใบใหญ่มากใบใหญ่จริงๆ9ทับเนี่ยใบใหญ่แข็งสวย นี่250จ้ะ9ทับไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อเนาะ นี่สวยๆกันเลยจ้า บอลกาบบอลกาบกาบกัดแดงกันหน่อยครับพี่ลิ้นมังกรไฟ ลิ้นมังกรไฟเดี๋ยวนะนี่ลิ้นมังกรไฟกระถาง6 นิ้วครับพี่ กาบกัดแดงขอบใบเขียวครับพี่ขอบใบเนาะเขียวแล้วก็กัดแดงตรงกลางขึ้นมาสวยมากเดี๋ยวยิ่งโตยิ่งแดงเลี้ยงอัดแดดได้เลยจ้ะพี่นอกตู้ได้สบายเลยต้นนี้ไม้ต้นนี้บอลกาบลิ้นมังกรไฟ250กระถาง6 นิ้วครับ กระถาง6 นิ้วด้านข้างครับพี่ฟอร์มสวยๆ ลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟ ก่อนไฟสวยๆอ่ะต่อไปไม้แยกหน่ออุสามณีครับพี่ถ้าใครเห็นเคยเห็นตอนโตเนาะเดี๋ยวเขาจะกัดออกแดงกัดแดงกัดชมพู สวยมากอันนี้เป็นไม้หน่อนะพี่ไม้หน่อเนาะยังเขียวๆอยู่ แต่ถ้ากัดสีตอนโตมา สวยมากอุสามณีครับพี่ไม้แยกหน่อ300 บาทจากกระถาง6 นิ้วไม้หน่อไม้หน่อ300 บาท300 บาท อุสามณีนะครับอุสามณีเนาะ แล้วก็มีเทวกรรมเทวกรรมอันนี้ไม้แยกหน่อเป็นฟอร์มกอเลยครับพี่แล้วก็มีหน่ออีก3ต้น ในกระถางนะครับพี่ เทวกรรมรังรักพร้อมหน่ออีก3ต้นแม่อีก1นี่ฟอร์มกอใบดกๆต้นนี้ ใครชอบเลี้ยงไม้ฟอร์มกอนะพี่เทวกรรมรังรักต้นนี้เนาะนี่เลย นี่ ต้นนี้เอา250 บาทแล้วกันครับพี่250 บาท แม่1ลูก3รวมในกระถางนี้พี่ๆจะได้ไปทั้งหมด4ต้นเริ่มออกเปิดด่างเหลืองสวยมาแล้วครับพี่250พอ นี่คือกำไรให้คุณลูกค้าเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอกันสวยนะพี่กระถาง6 นิ้วเด้อต้นใหญ่ไม่ใช่เล็กๆนี่ เทวกรรมรังรักครับพี่สวยคุ้มจัดต้นนี้มีกอเดียวน่าจะเบิร์ดแล้วน่าจะเบิร์ดแล้ว ไปทางด้านนู้นครับพี่อันนี้ก็จะเป็น ตู้ปลานะครับพี่ตู้ปลาที่ผม DIY นะไม่ได้เลี้ยงปลานะครับเอามาเลี้ยงบอนแต่ตอนนี้บอนออกแล้วเปิดทิ้งไว้น้ำฝนท่วมเลยยังไม่ได้วิทน้ำออกเลย อ่ะต่อมา มีหน้าสวยๆเทพๆวาวๆแจ่มๆจึ้งๆอ่ะซับพูนผลจ้ะพี่ซับพูนผลต้นนี้หน้าแดงเปิดทองแล้วเนาะเปิดทองแล้วสวยๆเลย นี่ครับพี่มาเจออยู่ตรงนี้ได้ไงผมนึกว่าหมดแล้วนะพี่ซับปูนผลเนาะ นี่หน้าด่างแดงฮาร์ปครึ่ง สวยๆครับพี่นี่ใบใหม่เปิดหน้าทองฮาร์ปครึ่งเลย ซับปูนผลหน้าเข้มๆจ้ะพี่หน้าเข้มๆเนาะใครชอบก็จัดไปครับพี่ซับปูนผล400 บาทครับ หน้าเข้มๆสวยจึ้งๆหน้าเทพแบบนี้ครับพี่หายากหายาก นี่ทำให้ด่างออกแบบนี้พี่ยาก <laughs> เพราะซับปูนผลมันไม่ค่อยเปิดด่างมาให้นะพี่เผือกก็น้อยนะแต่คือมันส่วนมากมันจะไม่ด่างเลย นี่อันนี้คือด่างทุกใบจ้ะพี่ นี่ ด่างแดงตัดกับพื้นใบดีมากใบใหม่เปิดหน้าทอง ฮาร์ปครึ่งเลยแดงอมทองเลยได้ไหมเนาะสวยๆเลยตัวนี้ซับบุญผล400 บาทจ้าหน้าสวยๆกันเลยหน้าสวยๆกันเลย นี่400 บาทอันนี้หน้าเมืองนนท์หน้าทองอันนี้กระถาง6 นิ้วต้นใหญ่จ้าพี่6 นิ้วต้นใหญ่สายใหญ่บิ๊กบึ้มต้นเดียวเต็มถาดเหมือนกันต้นนี้อ่ะ ใบครับพี่มือผมนี่เล็กไปเลยสอดใบนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ เปิดหน้าทองฮับครึ่งสวยๆแล้วก็ใบนี้ใบรองก็ทองฮับครึ่งเช่นกัน ใบร่างก็ด่างดีดี นี่ไซส์นี้ครับพี่น้ำเมืองนนท์ ใหญ่ หน้าด่างทองหน้าด่างทองต้นนี้หน้าด่างทองต้นนี้ น้ำเมืองนนท์ต้นนี้700 บาทครับพี่แบ่ง700 บาทแล้วกันไซส์ใหญ่กระถาง6 นิ้วลงกระถาง10ได้สบายกระถาง6นี่คือเล็กไปเลย ต้นใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับหรือว่าใครจะเล่นไซส์ซัดกระถาง8ก็ได้เลยนะพี่เนาะใครจะเล่นใหญ่ไปเลยก็ต้นนี้แต่คือต้นนี้มีหน่อแล้ว 1,000 บาทแล้วกันที่ขึ้นไปต้นคลิป นี่น้ำเมืองนนท์ใหญ่กระถาง8 นิ้ว8 นิ้วแบบกันอันนี้6 นิ้วแต่คือไซส์ใหญ่ครับพี่เลี้ยงล้อหน่อเลยต้นนี้700 บาท สวยๆหน้าทองจ้า ต้นนี้รองตาใครชอบบ้างพี่ด่างจัดจ้านในย่านนี้อันนี้คือหน้าด่างจัดเลยนะพี่ด่างจัดเลย ด่างจัดด่างจัดนี่ ใบร่างด่างฮาร์ปครึ่งเผื่อมีพี่ๆที่ชอบแบบเลี้ยงแบบ เลี้ยงบอมแบบว่าด่างเยอะๆนะพี่เนาะแต่คือน้องเขามีติดเขียวนะพี่เนาะน้องเขามีติดเขียวนะโตปกตินะครับพี่เนาะ โตปกติหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ต้นนี้400 บาทแล้วกันนะพี่400 บาทหลวงตาเมืองด่างจัดจ้านในย่านนี้ผมบอกเลยด่างจัดจ้านในย่านนี้ หลวงตาเมืองสวยๆกระถาง6 นิ้วนะครับกระถาง6 นิ้ว กระถาง6 นิ้วนี่ ฟอร์มกระถาง6ฟูๆสวยๆจ้ะ หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ถัดมาตรงนี้เป็นไม้ใหม่ไม้ใหม่ใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับพี่ ใบกลมนี่เปิดด่างมาแล้วนะครับพี่เปิดด่างมาแล้วใบกลมด่างปลาคาร์ฟชื่อว่าเจ้าเวียงพิง เจ้าเวียงพิงนี่ ด่างปลาคาร์ฟก็คือปลาคาร์ฟแบบพวกเจ้าปอเจ้าสัวเจ้าวังพวกนี้อันนี้แต่อันนี้เขาจะเป็นใบกลม เนี่ยใบกลมบล็อกเลยใบกลมด่างปลาคาร์ฟสวย300 บาทครับพี่เจ้าเวียงพิง ไม้ใหม่จดชื่อกับทางสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วตอนโตหน้าด่างปลาคาร์ฟเข้มสวยมากอยากดู รูปต้นแม่ทักหาน้องก้อยได้จ้ะพี่ต้นที่หนึ่งแล้วกันนะอันนี้ติด tag number ให้เรียบร้อยครับพี่ นี่เจ้าเวียงพิงต้นที่หนึ่ง300 บาทกระถาง6 นิ้วครับพี่ ทักไลน์ดูรูปต้นแม่ได้สวยจัดสวยจริงครับพี่สวยจัดสวยจริงอ่ะต้นที่ สองจ้ะเจ้าเวียงพิง ต้นที่สองต้นที่สองต้นที่สอง นี่เปิดด่างมาแล้วสวยๆจ้ะเจ้าเวียงพิงต้นที่สอง300 บาทกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วแจ่มๆเลยจ้า ตรงนี้ ไม้หน่อเจอไม้หน่ออีกต้นหน้า ทองและหน้าแดงด่างแดงในต้นเดียวกัน9ทับ9ทับไม้แยกหน่อ หน่อที่สองแล้วกันนะพี่ขึ้นหน้าก่อนหน้านี้ไปต้นหนึ่งเนาะอันนั้นเป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันต้นนี้เป็นต้นที่สองไม้แยกหน่อต้นที่สอง9ทับครับพี่9ทับ9ทับหน่อ9ทับต้นที่สอง นี่สวยๆใหญ่ๆ ฟอร์มฟูๆกระถาง6 นิ้วครับพี่250หน่อ9ทับต้นนี้ต้นที่สองสวยมากสวยมาก นี่หน้าแดงเข้มๆกันเลยสวยเข้ม <laughs> สวยเข้ม จะสวยเข้มอะไร <laughs> สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่9ทับ ต้นที่สองไม้แยกหน่อนี่ เป็นไงทั้งแดงทั้งทองใครที่ชอบหน้าแบบว่า ครบจบในต้นเดียวนะครับมีต้นนี้เลยไม้หน่อ9ทับต้นที่สอง250จากกระถาง6 นิ้วสวยคุ้มจัด สวยคุ้มจัดแล้วต้นนี้ก็แดงแป๊ดเลย ลิ้นมังกรไฟต้นที่สองครับพี่นี่ ขอบใบเขียวกัดแดงแจ่มแจ่มสวยมาก250 บาทกระถาง6 นิ้วครับพี่ลิ้นมังกรไฟ ฟอร์มด้านข้างจ้ะ ต้นที่สองต้นที่สอง แดงแดงแจ่มแจ่มใบมันเงาสะท้อนแสงแดดดีจังเลย ต้นนี้ ถัดมาตรงนี้เป็น ทับทิมทองครับพี่ทับทิมทองทอทอทอทับทิมทองทับทิมทอง3ทอแล้วพี่เนาะ3ทอทับทิมทองด่างเหลืองนะพี่ด่าง เหลืองสวยๆนี่เม็ดสีมาแล้วแจ่มๆทับทิมทองจาก250 บาทกระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6 นิ้วเนาะ ทอทอทอทับทิมทองใบแข็งก้านแข็งสวยจ้ะไม่ได้ค้ำใบไม่ได้ค้ำไม้เลยพี่ นี่ฟอร์มสวยๆกระถาง6ทับทิมทองทับทิมทอง นี่เห็นความด่างไหมพี่ชัดไหมเพราะว่าตอนนี้แดดมันแป่นมากแดดมันส่องอาจจะสะท้อนแสงนิดหน่อยนะพี่เนาะ แต่น่าจะเห็นความด่างชัดอยู่แต่ต้นจริงสวยมากนะครับพี่ อาจจะกล้อง แยงแสงสะท้อนแสงนิดหน่อยนิดหน่อย ถ่ายย้อนแสงนะแต่สวยมากพี่ทับทิมทองต้นจริงสวยมาก250จ้ะกระถาง6 นิ้ว6 นิ้ว6 นิ้ว อาจจะแจ่มนี้ก็หน่อยป้ายแจ่มๆแบบนี้จ้ะพี่ป้ายแจ่มๆแบบนี้กระถาง6 นิ้วเพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมต้นนี้แจ่มจัดนี่เลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยชมพูแป๋นเลย200 บาทจ้ะ เพชรบ้านปทุมครับพี่เพชรบ้านปทุมเนาะกระถาง6 นิ้ว200 บาทฟอร์มสวยๆใบดกๆ เขียวตัดชมพูแจ่มๆ200 บาทเพชรบ้านปทุมจ้าเพชรบ้านปทุม อ่ะปิดก่อนนะจ๊ะแดดร้อนเดี๋ยวไปตู้ถัดไปครับพี่ตู้ถัดไป เมื่อกี้ผมจะขึ้นอะไรตรงนี้อ๋อ ตรงนี้เห็นสีกลางนะมีสีกลางสีกลางอ่ะ สีการนะจ๊ะพี่เสกฮะสีกาญจนาภิเษกครับพี่กระถาง6 นิ้วเจน2เด้อเจน2หน้าสวย นี่ด่างชมพูขอบทองแบบนี้แจ่มๆจากสีกาญจนาภิเษก เจน2ครับพี่เจน2ให้ดูกันใกล้ๆชัดไหมครับพี่ถ้าชัดกว่านี้ต้องใช้ แว่นส่องพระมาซูม <laughs> เข้ากล้องอีกทีนะพี่นี่คือชัดสุดแล้วชัดจริงนะสวยชัดจริง สวยชัดทะลุเลนสีการเจน2อ่ะฟอร์มเต็มจ้า450ครับพี่กระถาง6 นิ้ว หน้าด่างชมพูขอบทองเจน2ตัดกันสวยสุดด้านข้างฟอร์มด้านข้างจ้ะต้นใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่เนาะ นี่สีกาญจนาภิเษก เจน2สวยมากไม้ต้นนี้นะพี่ผมบอกเลยเช้ามาเย็นมาเดินเลาะดูเห็นและชื่นใจจากสีการเจน2สีน้องสวยสดจริงครับพี่สีน้องสวยสดจริงแล้วต้นจริง นี่450ต้นนี้เลยครับพี่สีกาญจนาภิเษก เจน2แจ่มๆ อึ๊บ ถัดมาด้านนี้เป็นน้องโวจะพี่น้องโว โวน้องโว โวเคโนครับพี่โวเคโนดำตัดแดงแดงตัดดำหลอดไม้ออกมาม้วนต้วนแจ่มๆครับพี่กระถาง6 นิ้วนี่ฟอร์มนี้เลยจ้ะโวเคโน450ครับ450โวเคโน แดงดำดำแดงตัดกันสุดแจ่มครับพี่หลอดไม้ด่างนะพี่หลอดไม้ออกมาด่างเนาะนี่ ให้ดูหลอด นี่ซูมให้ดูยันหลอดครับพี่ซูมให้ดูยันหลอดเนาะ ด่างดีด่างสวยเลยต้นนี้โวเคโน450นะครับ450เนาะแดงแดงเข้มๆแบบนี้จ้ะแดงตัดดำดำตัดแดง สวยๆโวเคโนกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว นี่สวยแจ่ม อ่ะด้านนี้ เลกาซี่ครับพี่เลกาซี่แดงตัดเขียวแจ่มๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเลกาซี่กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วเลกาซี่ นี่ แดงป้ายเขียวแจ่มๆครับพี่1,500 บาทนะพี่ไม้ใหม่เลกาซี่เนาะ เลกาซี่เลกาซี่นี่ ผมหาองศาก่อนเพราะว่าแดดแยงอ่ะนี่น่าจะชัดนะพี่เนาะเข้มเลยแดงป้ายเขียวแจ่มๆครับพี่เลกาซี่กระถาง6นิ้ว1,500 บาท ไม้ใหม่สวยแจ่มสวยแจ่มจ้ะ หลอดใหม่ม้วนต้วนป้ายออกมาสวยเลยครับพี่ไม่ผิดหวังเลกาซี่เนาะเลกาซี่ มีสาวมาแบ่งครับพี่สาววาลิน สาววาลิน สาววาลินสาววาลินนี่ สาววาลินอันนี้เป็นไม้ผ่าแผงป้ายนะครับพี่เพราะว่าสาววาลินปกติเขาจะเป็นพื้นใบเขียว แบบนี้นะพี่เนาะเขียวๆออกจะออกชมพูจางๆด้วยซ้ำแต่ว่าอันเนี้ยมันพื้นใบเขียวแต่ว่าป้ายแดง ถ้าเป็นหน้าปกติมันจะไม่ป้ายแดงนะครับพี่มันจะเป็นพื้นใบเขียวเฉยๆเนาะอันนี้สาววาลินครับพี่ ป้ายแดงตัดกันแจ่มๆกับพื้นใบ นี่กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ สาววาลิน ป้าย แบ่ง350 บาทแล้วกันครับพี่350สาววาลินเนาะ สาววาลินผ่าแผงป้ายแดงนะครับพี่ผ่าแผงป้ายแดงหมายจำนวนยังน้อยครับพี่หมายจำนวนยังน้อยเนาะ ผมก็ผ่าไปก็เพิ่งจะได้เอามาแบ่งต้นเดียวนี่แหละพี่ เพราะว่ามันก็ไม่ป้ายก็มีเนาะแล้วก็ยังไม่ขึ้นก็คือเน่าอะไรไป <laughs> มาเหลือรอดมาไซส์นี้กระถาง 5.5 นิ้ว350จ้ะสาววาลินป้ายแดงเขียวป้ายแดงสวยๆจ้ะ มีต้นเดียวนะครับพี่มีต้นเดียวเนาะ ไม่มีสำรองแล้วไม่มีสำรองแล้ว เพราะที่เหลือมันเน่าไปหมดแล้วที่เหลือมันเน่าไปหมดแล้ว ต้นนี้ลูกไม้ผ่าด่างสวยเม็ดเหมือนไก่ครับพี่ ด่างขาวเหลืองหลอดใหม่ม้วนต้วนออกมาเป็นไงครับพี่เขียวด้านบนเหลืองด้านล่างจ้ะเม็ด แดงแจ่มๆนี่ กระถาง6นิ้วลูกไม้ผ่าน่าจะไปโดนเกสรไก่เข้าไปต้นนี้ครับพี่เม็ดเหมือนไก่เนาะคือด่างขาวเหลืองสวย200 บาทครับพี่200 บาทลูกไม้ผ่า นี่ เป็นลูกไม้เรียกเป็นลูกไม้ไก่กันลูกไม้ไก่ด่างลูกไม้ไก่ด่าง200 บาทฟอร์ม6นิ้วสวยๆรอดใหม่ไม่ผิดหวังจ้าด่างเหลืองม้วนตวดออกมาเลย โชคร่ำซำ ไหมตรงนู้นโชคร่ำซำไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูครับพี่โชคร่ำซำ เห็น สีมันหวานสะดุดตาเหลือเกินนะพี่สีหวานสะดุดตาเหลือเกินสีหวานสะดุดตาเหลือเกิน นี่โชคล่ำซำครับพี่โชคล่ำซำ รูปงามนำเพาะหน้าด่างชมพูสวยๆครับพี่นี่ต้นนี้ฮาร์ปครึ่งเลยโชคล่ำซำ หน้าด่างชมพูหวานๆกระถาง6นิ้วไซส์6นิ้วครับพี่พี่ดูหลอดผมซูมให้ดูยันหลอดครับพี่ แบบนี้คือด่างนะพี่เหม่อๆคือฮาร์ปครึ่งออกมาเลยเพราะว่าด่างครึ่งบนแล้วก็เขียวครึ่งล่างผมว่าน่าจะฮาร์ปครึ่งแบบใบนี้สวยๆจ้ะ250ครับพี่ กระถาง6นิ้วไปเลยไซส์ใหญ่ๆต้นโตๆหน้าสวยๆโชคร่ำซ้ำอ่ะด้านข้างนี้ครับพี่250จ้ะต้นนี้หลอดใหม่ออกมานะผมบอกเลยขึ้นมาเขาจะยิงออกมามุมนี้ครับพี่ยิงออกมามุมนี้เต็มฟอร์มกระถาง6นิ้วสวยพอดิบพอดีจ้ะเป๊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 ะ250จ้าโชคร่ำซ้ำโชคร่ำซ้ำ อ่ะ นิ่งแป๊บหนึ่งครับพี่ให้พี่ได้แคปให้พี่ได้แคปว่าสั้น <laughs> อ่ะ ต้นนี้มณีแผงจ้ามณีแผง ต้นที่สองแล้วกันนะพี่ขึ้นต้นคลิปไปมณีต้นหนึ่งแล้วเป็นหน้าแผงเหมือนกัน อันนี้ก็เลยขึ้น tag number ให้เป็นมณีล้อมเพชร แผงต้นที่สองแล้วกันนะพี่เนาะต้นที่สองต้นที่สองมณีล้อมเพชรแผงต้นที่สองต้นนี้ หน้าสวยๆครับพี่หน้าด่างชมพูจะออกอมเหลืองหน่อยๆนะพี่อมเหลืองทองและใบนี้ ใบล่าสุดนี่กระถาง6 นิ้วจ้ะนะด้านข้างเนาะ450ครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยนะครับต้นนี้หน้าแผงสวย หน้าแผงสวยนี่ แจ่มๆเลยเม็ดชัดนะพี่ลายชัดด่างชัดเนาะ half ครึ่งเลยเห็นไหมสองใบนี้ซ้ายขวา ซ้ายขวา half ครึ่งคนละฝั่งขยัน half half เก่งด่างตั้งแต่เกิดจ้ะพี่ มณีล้อมเพชรหน้าแผง450สวยๆจ้าสวยๆจ้า ขอตรงนี้อีกหน่อยผมเห็นอะไรเหลืองๆเหลืองแดงเหลืองแดงเหลืองแดง อะไรเอ่ยอ๋อ รักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันฮันแน่ไม้แยกหน่อครับพี่ไม้แยกหน่อสวยๆแบบนี้เนาะนี่ ไม้แยกหน่อสวยๆแบบนี้รักเอ่ยครับพี่รักเอ่ยรักเอ่ย รักเอ่ยนี่อ่ะต้นนี้ก่อนละกัน รักเอ่ยต้นที่หนึ่งไม้แยกหน่อตรงนี้ เป็นไม้หน่อทั้งหมดเลยนะพี่เนาะอ่ะต้นที่หนึ่งก่อนละกันไม้แยกหน่อรักเอ่ยต้นที่หนึ่งฟอร์มกระถาง5 นิ้ว สวยๆจ้ะ350ครับพี่350นี่ไม้แยกหน่อรักเอ่ยนะครับด่างเหลือง สวยแจ่มๆไม้หน่อกระถาง5 นิ้ว ไม้หน่อรักเอ่ยต้นที่หนึ่ง350ครับผม350ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งอันนี้ ต้นที่สองจ้ะต้นที่สองรักเอ่ยต้นที่สองเนาะหน่อที่สองครับพี่ หน่อที่สองต้นที่สอง350ฟอร์มสวยๆเช่นกันจ้ะ ฟอร์มด่างสวยๆเช่นกันรักเอ่ยต้นที่สอง นี่ต้นที่สอง ต้นนี้ต้นที่สามครับพี่ เฮ้ยต้นนี้สวยต้นนี้สวยทุกต้นสวยทุกต้นสวยทุกต้น สวยทุกต้นครับพี่หนึ่งสองก็สวยอันนี้ต้นที่สามต้นสามนี้ก็สวยจ้าต้นที่สามไม้หน่อ350กระถาง5 นิ้วรักเอ่ยนะครับพี่ รักเลยไหมล่ะรักเอ่ยต้นที่สามไม้แยกหน่อนะจ๊ะไม้แยกหน่อเนาะ350สวยแจ่มสวยแจ่มจริงๆต้นนี้เนาะ ด้านนี้สีการอีกหนึ่งต้นเมื่อกี้ขึ้นไปต้นที่หนึ่งเนาะอันนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกต้นที่สองแล้วกันนะพี่ ใบห่อใบนี้ตรงกลางครับพี่นี่คือใบใหม่นะครับ ใบใหม่ล่าสุดเนาะสวยแจ่มสีกาญจนาภิเษกเจนสองต้นที่สองจาก450อันนี้กระถาง5 นิ้ว กระถาง5 นิ้วฟอร์มนี้ต้นใหญ่เหมือนกันนะพี่ต้นใหญ่เช่นกัน จับไปตรงนี้ สีการนี้ หน้าชมพูแป๋นแหลนเลยหน้าชมพูแป๋นเลยแป๋นเลยสีกาญจนาภิเษกเจนสองต้นที่สองจาก450สวยๆหวานๆเช่นกันจ้ะเช่นกัน ถัดมาด้านนี้เป็นปราสาททองครับพี่ผ่าแผงเนาะพื้นใบเขียวป้ายแดงจ้ะ ป้ายแดงแบบนี้ปราสาท ทอง ป้าย ผ่าแผงจ้ะต้นนี้ผ่าแผง ป้ายแดงสวยๆนี่ครับพี่กระถาง6นิ้วนะครับพี่ปราสาททองผ่าแผงเนาะ450จ้ะ พื้นใบเขียวป้ายแดง แจ่มๆถ้าเป็นหน้าเดิมอ่ะมันจะออกพื้นใบออก น้ำตาลนะพี่เนาะน้ำตาลแล้วก็ป้ายออก ขาวอมเหลืองอ่อนๆขาวแบบ หน้าเดิมนะหน้าเดิมอันนี้เป็นหน้าแผงพื้นใบเขียว ป้ายแดงนี่คือตัดกันคือฉีกมากครับพี่คนละหน้ากันเลยอันนี้ผ่าแผงแบบปราสาททองเนาะ ป้าย450กระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้วสวยๆรอดใหม่มาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็มีน้ำมังนนอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิม original หน้าชมพู หน้าหวานปกตินะครับหน้าหวานปกติเนาะ350ค่ะ350กระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้วนี่ หน้าดั้งเดิมชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบณเมืองนนท์จ้ะณเมืองนนท์อ่ะ นี่ฟอร์มนี้สวยๆครับพี่ด่างแจ่มๆหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหน้าเดิม350ณเมืองนนท์ สวยๆจ้าสนใจต้นไหนโทร0649310997นะครับพี่ๆเนาะก็3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง234บารมีบอนแวะไปแวะมาฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้น้องแน่เด้อสนใจต้นไหนก็กิ้งก้างมานะครับพี่ๆเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า